มาเบิ่งมาตุ๋นมันหุงข้าวกิน ไก่น้อยมากินข้าวนำมัน เอา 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 เพิ่น <laughs> หุงข้าวกิน เพิ่นน่ะ เพิ่น <laughs> มีได้กินจักหน่อยกะเหี่ย เอา จักหน่อยกะเหี่ย เอา มันหุงข้าวกิน เอา เจ้าของมีได้กินละค่ะ แต่งามเสือเขา เอา ถ้วยข้าวกะเหี่ยมันนี่ ไก่กะโพดแล้ว บ้านให้กินนะกะได้ อย่ามาแย่งเขากินอยู่ ตุนมาแล้วตุน <laughs> มาแล้วตุน ไล่แม่ เอ้ย <laughs> ตายเหี่ยเบิดละนะ ข้าแต่ห่วงไก่ไหล เหี่ยเต็มข้างอยู่นั่นน่ะ ตุนมาแล้วตุน ไก่น้อยมาแล้ว เอา มา มากินโลด มากินของมาตุนโลด เธอมันเบิดโลด เอา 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 ฮะ เอา ไก่ก็มีหนีเลยบัดนี้ ยะ อันมีย่านเลยบัดนี้ เอา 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 เบิ่งท่าเพิ่นนอนค่ะ เออ โอ้ย ไก่ก็ได้เนาะ เบิดละตุน โอ้ยเนาะ เอ้า ห่วงจิน มาอีกแล้ว ให้เขากินน้ำแน่ <laughs> ให้เขากินน้ำแน่ เออ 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 <laughs> สุญญาหูเข้าไป หามันงับทันหันตายอีหลีเด้ ไก่น้อยก็ได้ นั่น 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 เอา เอา ตาย ตายอีหลีบ่บัดนี้ เออ นั่น มันคาบได้อีหลีบ่บัดนี้ เห็นบ่ นอนขาเย็ดใส่ร้อยอยู่นี่ นี่ ชีวิตรันทดเนาะตุ๋นมึงนี่เนาะ ตายตายตาย ตายตายตาย กินเร็วๆเขาสิมากินนั่นเร็วๆ นี่ไว้เขาละมาญาตินั่น